ปะโตเมตังปะละชีวิน e, ังสุขโตจุติจิตตะเมตังนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะละชีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตังนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะละชีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตังนิพพานังสุขโตจุติ ปะโตเมตังปะละชีว <mel> ินางสุขโตจุติจิตตะเมตังนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะละชีวินางสุขโตจุติจิตตะเมตังนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะละชีวินางสุขโตจุติจิตตะเมตังนิพพานังสุขโตจุติ ปะโตเมตังปะละชีวินางสุขโตจุติจิตตะเมตตนิพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะละชีวินางสุขโตจุติจิตตะเมตตนิพพานังสุขโตจุตจิต